แววเสียงปานาติปาตาลอยมาครั้งใด รำลึกถึงพระผู้ให้แห่งวัดปาก
สวัสดีครับ กระผมวิษณุลักษณ์ขันทองทิพย์ครับ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านปากช่องสาริกา หมู่ที่ 9 ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี แต่เดิมนะครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ ภูมิประเทศที่นี่เป็นที่ราบเชิงเขา เหตุที่เรียกว่าบ้านช่องสาริกา เพราะบริเวณหมู่บ้านมีภูเขาและภายในช่องเขานั้นมีนกสาลิกาอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับตำบลช่องสาลิกาเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพัฒนานิคม ปัจจุบันมีทั้งสิ้น 13 หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับ ในส่วนของบ้านปากช่องสาลิกาหมู่ที่ 9 มีประชากรรวมทั้งสิ้น 349 คน แยกเป็นชาย 166 คน เป็นหญิง 183 คน จำนวนครัวเรือน 114 ครัวเรือน ประกอบอาชีพหลักคือทำไร่ อาชีพเสริมเลี้ยงโคนม ปลูกต้นจันผาจำหน่าย มีนายสมบัติท้าวสาบุตรเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีวัดช่องสาลิกา เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน มีพระครูพัฒนาภิบาล เจ้าคณะตำบลช่องสาลิกาเขต 2 เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องสาลิกา
ในการดำเนินงานโครงการมีการเรียกประชุม คณะกรรมการหมู่บ้าน โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ บ้านและก็ผู้นำในชุมชนต่างๆร่วมกันไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลในชุมชนและก็องค์การบริหารส่วนตำบลทุกภาคส่วนให้ได้มีบทบาทตลอดถึงชาวบ้านก็ได้เป็นกำลังหลักในการที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้
เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนชุมชนรวมทั้งกิจกรรมของวัดรวมทั้งเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามศีลต่างๆตามที่มีอยู่นะครับอย่างน้อยก็รักษาให้ได้5ข้อตามที่เราได้เวลาเข้าวัดทำบุญเนี่ยเราก็รับศีล5ข้อมาอยู่แล้วเพียงแค่เราน้อมนำมาปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับ
โครงการกิจกรรมที่หมู่บ้านดำเนินการประกอบด้วย โครงการหมู่บ้านยั่งยืน โครงการหมู่บ้านสีขาว ลดละเลิกยาเสพติดและอบายมุข โครงการหมู่บ้านช่อสะอาด ในหัวข้อความสุจริตโปร่งใส โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนคุณธรรม กลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ กลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม และโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าชุมชน สำหรับรางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับในรอบ 3 ปีประกอบด้วย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับจังหวัด แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ปี 2565 รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมชุมชนจิตอาสาดีเด่น ปี 2565 และรางวัลดีเด่นระดับจังหวัดสิงห์ทอง ปี 2564 สำหรับข้อมูลคดีอาชญากรรม คดีเกี่ยวกับยาเสพติด และคดีเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท และก่อความไม่สงบสุขในรอบ 3 ปี ไม่ปรากฏพบ ซึ่งรับรองโดยพันตำรวจเอกดิเรกแจ่มสุธี และข้อมูลเกี่ยวกับสาธารณสุขของหมู่บ้านในรอบ 3 ปี ไม่มีผู้ป่วยติดเตียง ไม่มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ไม่มีผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว มีเพียงคนพิการในหมู่บ้านจำนวน 2 คน ซึ่งมีครอบครัวดูแลเป็นอย่างดี สำหรับบ้านปากช่องสาลิกา หมู่ที่ 9 ตำบลช่องสาลิกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีแห่งนี้ครับ ถือเป็นหมู่บ้านที่มีการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 อย่างเป็นรูปธรรมและเห็นชัดเจน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน การที่คณะกรรมการประจำหมู่บ้านแบ่งงานกันทำอย่างมีประสิทธิภาพ และบูรณาการกันอย่างสอดคล้องนี้เองครับทำให้ประชาชนในหมู่บ้านนะครับมีความเข้มแข็งทางด้านคุณธรรม โดยสามารถใช้หลักธรรมของศีลห้าเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตครับ
โครงการรักษาศีลห้า ด้วยการยึดหลัก3 ส สที่1คือเสียสละ สที่2คือสามัคคีสที่3คือมีส่วนร่วม ก็คือทุกส่วนมาร่วมกันเช่น คณะสงฆ์ก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีพลังช่วยร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดเป็นภาพของความสามัคคีโดยโครงการรักษาศีลห้า
ด้านหัวข้อหลักในการดำเนินการรักษาศีล 5 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 โดยแบ่งเป็นหัวข้อดังนี้ครับ ศีลข้อ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ บ้านปากช่องสาลิกา มีการกำหนดเขตอภัยทาน กิจกรรมการปล่อยนก ปล่อยปลาศีลข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น มีการตั้งคณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชลบ.เพื่อดูแลทรัพย์สินในหมู่บ้าน จัดฝึกอบรมอาชีพให้กับชาวบ้าน เช่น การทำลูกประคบ สเปรย์น้ำมันหอม ศีลข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม จัดกิจกรรมคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี ส่งเสริมการมีส่วนร่วมกิจกรรมในครอบครัว จัดอบรมป้องกันต่อต้านการใช้ความรุนแรงในชุมชน ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ ตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน จัดกิจกรรมอบรมการพูด กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม และศีลข้อ 5 เว้นจากการดื่มสุรา เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านสีขาว ลดละเลิกยาเสพติด อบายมุข จัดกิจกรรม โครงการงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตำบลเราช่องสาริกาเป็นตำบลใหญ่ มีวัดสำนักสงฆ์รวมทั้งสิ้น 19 แห่งนะครับ ตอนนี้เราก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาช่วยกันเบื้องต้น อันดับแรกคือเข้าไปช่วยกันบูรณะวัด เป็นเดือนละ1วัดนะครับ และอันดับต่อมาก็คือช่วยกิจกรรมสงฆ์ตลอดไม่ว่าวันพระวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ
สำหรับกิจกรรมการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัด มีการดำเนินการมุ่งเน้นกิจกรรมซึ่งส่งเสริมการรักษาศีลห้าภายในหมู่บ้านที่หลากหลาย กิจกรรมการปฏิบัติธรรม การฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่ออบรมจิตใจ รักษาศีลห้านั่งสมาธิ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี มีการดำเนินกิจกรรมเชิดชูเกียรติ มีการยกย่องบุคคลต้นแบบในหมู่บ้าน อาทิ นายสมบัติท้าวสาบุตร เป็นปราชญ์ผู้นำศาสตร์พระราชาพัฒนาในชุมชน การบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน มีกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน บ้านปากช่องสาลิกา จัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน แหล่งเรียนรู้เส้นทางสู่ธรรมชาติ และพิพิธภัณฑ์ เพื่อสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรม และประเพณีชาวพุทธ การจัดกิจกรรมต่างๆ ตามวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม กิจกรรมแห่เทียน หล่อเทียนพรรษา กิจกรรมทอดกฐินสามัคคี กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้านปากช่องสาลิกา มีการประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อสม.ประจำตำบลช่องสาลิกา ในการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพ การบริการด้านการตรวจเลือด มีการเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดโรคโควิด -19 มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นอยู่ของผู้ชรา ผู้พิการ และผู้มีรายได้น้อย กิจกรรมส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน มีการคัดแยกขยะ ขยะติดเชื้อและของเสียในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ และรณรงค์ให้ทุกครัวเรือน จัดทำถังขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกในครัวเรือน โครงการเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม จัดกิจกรรมทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ วัดพื้นที่หมู่บ้าน และมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา ป้องกันไฟป่า ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาลิกา จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า จัดกิจกรรมตั้งชมรมรักเขาเอราวัณเป็นองค์กรชาวบ้านตำบลช่องสาลิกา แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ปัจจุบันมีการยกระดับเป็นเขตห้ามล่าสัตว์เขาเอราวัณ กิจกรรมการแก้ไขความยากจนของหมู่บ้าน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ จัดกิจกรรมบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านและนักเรียน ปลูกผักสวนครัว ปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง มีการดำเนินการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกจันผา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน สู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในอนาคตต่อไปได้ มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมพัฒนาชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้คนในชุมชน การพัฒนาคุณธรรมส่งเสริมจริยธรรมของบ้านปากช่องสาริกา ซึ่งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ระดับหมู่บ้าน โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ของบ้านปากช่องสาริกาแห่งนี้ เป็นการนำหลักธรรมสู่การปฏิบัติในการรักษาศีล 5ของคนในชุมชน อย่างเป็นประจำต่อเนื่องจนเรียกว่ากิจวัตรแห่งความดี ซึ่งกิจวัตรแห่งความดีนี้เองจะทำให้บุคคลมีความสุข ครอบครัวมีความสุข สังคมมีความสุขนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในประเทศชาติอย่างมีความสุข ภายใต้บวรพระพุทธศาสนา สวัสดีครับ
ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม